ปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปลองปลองปลองปองชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิงปอชิงชิงปอชิงชิงชิง
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในรายการและตั้งไม่เช่นเคยโอ้เย่นะครับในเกม GTA V กันอีกแล้วนะฮะกับการโปรโมทเซิร์ฟแนว FiveM นั่นเองนะครับเย่วันนี้นะครับเราก็มีเซิร์ฟหนึ่งนะมาแนะนำคุณผู้ชมเลยนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับก็ทำการค้นหาชื่อเซิร์ฟก็จะเจอเลยนะครับนี่เซิร์ฟนี้เลยนะครับประเทศเปิดใหม่นะครับฟรี whitelist สังคมดีนะครับส่วนเซิร์ฟนี้นะครับเป็นเซิร์ฟแนวอะไรนะครับก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะครับแนว comedy ทั่วไปเลยนะสวมบทบาทนั่นเองนะครับแล้วก็นายกเป็นกลางด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยละกันนะครับตอนนี้พี่ก็ได้ whitelist มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำการกด Connect แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเซิร์ฟเลยไป let's go เย้ตอนนี้เราก็เข้าไปกันในเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคุณผู้ชมเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะมาเกิดอยู่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดของผู้เล่นใหม่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลนะครับตัวละครนะของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แต่งตัวนะครับตามสไตล์คุณผู้ชมเลยนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีพวก mod เสื้อผ้าแล้วก็ทรงผมนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคแล้วก็เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับก็จะมีข้อความนะครับขึ้นบนหัวนะครับให้ทำการกดตัว G นะครับเพื่อทำการเดิน เป็นระบบการตก map นั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับปุ่มคำสั่งภายในเซิร์ฟนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยกด F1 ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ทำการตั้งค่าแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคตั้งค่าภาษาไทยนะครับควบคุมด้วยเมาส์นะฮะ โอเคส่วน Twitter นะครับก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคเพราะว่าของเริ่มต้นนะครับมันจะเข้ามาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับตอนเราสมัครตัวเสร็จนะฮะโอเคแล้วก็ต่อมากด F2 นะครับนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า UI นะครับนี่ก็ดูสบายตามากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับปุ่ม F3 นะครับ F3 นี่ก็จะเป็นแอนิเมชันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบเป็น dance นะครับโยโย่อะไรประมาณนี้นะฮะก็ลองเล่นกันดูนะครับแล้วก็ต่อมากด F5 นะครับ F5 นี่ก็จะเป็น เมนูส่วนตัวนะครับบัตรประชาชน แล้วก็ F7 นะครับก็จะเป็นใบแจ้งหนี้นะครับ F9 ก็จะเป็นอุ้มขี่หลังแบกนะครับมีแค่3อย่างตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ต่อมากด F10 นะครับ F10 นี้ก็จะเป็น Economy นะครับของราคาขึ้นลงนะครับอย่างเช่นตอนนี้นะครับเนื้อวากิวแพ็คนะครับนี่เลยนะฮะด้านบนนะครับก็ตอนนี้ขายได้อยู่ประมาณ36นะครับจนถึง46 บาทนะฮะก็ตามนี้เลยนะฮะราคาขึ้นลงนะฮะ ก็ดูกันได้นะครับแล้วก็ต่อมากด delete ก็จะเป็น scoreboard นะครับนี่ตามนี้เลยนะฮะตอนนี้มีคนออนไลน์ทั้งหมดประมาณ13 คนนะครับรวมทั้งผมด้วยนะฮะ แล้วก็หน่วยงานในเซิร์ฟนะครับก็ตอนนี้นะฮะมีตำรวจแล้วก็มีหมอแล้วก็มีช่างนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอาชีพนะครับจะเป็นเชฟทำอาหารนั่นเองนะครับใครที่อยากสมัครหน่วยงานไหนนะครับก็ไปติดต่อได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟดูนะครับว่าตอนนี้เขาเปิดรับหรือเปล่านะฮะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาปุ่ม M นะครับก็จะเป็นเมนูวงล้อนะครับถอดเสื้อผ้านี่ประมาณนี้เลยนะฮะถอดกางเกง โอเคก็ทำการกดใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับกด page down นะครับนี่ก็จะเป็นการรับของรายวันนะครับวันแรกที่เราเข้ามาที่เมืองนี้นะครับเราก็จะได้เงินนะฮะนี่แล้วก็ทำการกดรับเลย ได้มาประมาณ 2,000 นะคุณผู้ชมนะครับ โอเคก็ทำการกดโอเคไปนะครับนี่วันต่อมานะครับเราก็จะได้เป็น อะไรอะสายไฟนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับโอเคสำหรับของเริ่มต้นนะครับในกระเป๋านะครับก็จะมีบัตรประชาชนใบขับขี่แล้วก็เงินนะครับเงินเริ่มต้นเซิร์ฟนี้นะครับมีมาให้ทั้งหมดประมาณ 10,000 บาทนั่นเองนะครับเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นกาชาแฟชั่น 1 อันแล้วก็มีกาชาต้อนรับ 1 ลูกนะครับกาชาทำงาน 10 ลูกนะครับแล้วก็กาชา donate นะครับจำนวน 5 ลูกนะครับอันนี้เป็นกล่องผู้เล่นใหม่ 1 อันอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรถเริ่มต้นหรือเปล่านะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องผู้เล่นใหม่นะครับจำนวน 1 อัน แล้วก็ขนมปังมีน้ำโทรศัพท์ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับทำการเปิดกาชากันก่อนดีกว่านะครับอันนี้เลยนะครับเป็นกาชาแฟชั่นนะฮะ นี่นะครับเราได้เป็นหมวกมานะครับ โอเคก็กดออกเลยนะแล้วก็ทำการกดใส่นะนี่ โอเค นี่เป็นไงโคตรน่ารักคุณผู้ชมเฮ้ยอย่างเท่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเป็นกาชาต้อนรับนะครับนี่โอเคทำการเปิดเลย นี่ได้มาแล้วนะครับอันนี้น่าจะเป็นรถเริ่มต้นนะคุณผู้ชมเฮ้ยแจกคันนี้เหรอเนี่ยโคตรเท่นะครับ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเป็นกาชาทำงานนะครับ เราได้เป็นเหรียญคอยมานะครับก็น่าจะนำไปแลกในโต๊ะคราฟอะไรหรือเปล่านะฮะโอเคแล้วก็ต่อมาเราก็ทำการเปิดต่อเลยนะฮะ โอเคครับรอบนี้เราได้เป็นขนมปังมานะครับ UI ก็ดูสวยมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะส่วนตัวคือแบบโคตรชอบเลยนะครับ UI แบบนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ต่อมานะครับเมื่อกี้เราเปิดเป็นกาชาทำงานไปแล้วใช่ไหมก็จะเป็นกาชาโดเนทนะครับนี่ โอเคครับเราได้เงินมาประมาณ900บาทนะฮะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะโอเคส่วนอันนี้นะครับเป็นกล่องผู้เล่นใหม่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอ่ะ โอเคกดใช้ไม่ได้นะไม่มีอะไรนะครับอันนี้เป็นกล่องผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นกุญแจตู้เซฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็อยู่กันที่กาลาดนะครับนี่เซิร์ฟนี้กาลาดก็ประมาณนี้เลยนะฮะสวยงามมากๆเลยโลโก้ด้านหลังคือแบบใหญ่มโหฬารเลยคุณผู้ชมนะครับ โอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับนี่ ตอนนี้เราก็ทำการเปิดแผนที่ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยนะฮะว้าว สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่าครับเนี่ยร้านเงียบเหงามากเลยนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้มันคือจุดอะไรอ่ะอ๋อเป็นร้านค้าอุปกรณ์ทำงานนะครับแล้วก็ทำการซื้ออุปกรณ์ไปดีกว่านะครับก็จะมีตะกร้าเก็บแตงโมนะครับซื้อไปแล้วนะครับแล้วก็มีมีดตัดเห็ดนี่นะครับ โอเคแล้วก็มีบัตรจับน้องกบด้วยนะครับนี่ทำการซื้อไว้เลยนะครับแล้วก็จะมีบัตรยืน AFK นะครับนี่ โอเคส่วนด้านหลังตรงนู้นนะครับก็จะเป็นร้านค้าทั่วไปมั้งนะ นี่นะครับก็จะมีขนมปังมีน้ำโทรศัพท์นะครับมีลำโพงสเก็ตบอร์ดนะครับมีเหล้าขาวกล่องซ่อมรถผ้าเช็ดรถประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปเบิกรถกันดีกว่านะครับรถที่เราได้มาฟรี โอเคก็น่าจะเป็นคันนี้เลยนะครับนี่ ได้มาแล้วนะครับเย็ดเก้โคตรเท่นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับมันสามารถนั่งได้อีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมนะครับ ส่วนเซิร์ฟนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาเป็นครอบครัวหรือว่ามาเป็นแก๊งนะครับอย่างเช่นมา5คนนะครับก็รับรถทำงาน50โล1คันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามา10คนนะครับก็รับรถทำงาน50โลนะครับเป็น2คันนะครับแล้วก็บวกกุญแจตู้เซฟนะครับ1ดอกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามา15คนขึ้นไปนะครับก็รับรถทำงาน60โลเพิ่มอีก1คันนั่นเองนะครับและก็ลงสูตรฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับทางด้านนี้นะฮะเมื่อกี้เราขับรถไปไหนก็ไม่รู้นะจะไปร้านขายรถซะแล้วนะครับโอเคด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งกลาดนะครับนี่โอ้ยโคตรสวยนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาตรงนู้นนะครับเดี๋ยวพี่ทำการเดินเข้าไปดูแล้วกันไป ตรงนี้นะครับจะเป็นจุด warp นะครับนี่ warp ไป war zone นะครับ โอเคเซิร์ฟนี้มี war zone ด้วยนะครับ war zone ก็จะอยู่ที่นี่เลยนะฮะนี่สนามบินค่ายทหารนั่นเองนะครับแล้วก็ที่ war zone นี้นะครับสามารถฝึกซ้อมต่อยได้นะครับมีNPC นะครับให้ซ้อมมูดด้วยนะครับแล้วก็ ลองมาต่อยกันดูนะฮะชิวๆอะไรประมาณนี้นะครับ โอเควิธีการกลับนะครับก็นี่กลับที่เดิม แล้วก็ต่อมานะครับตรงนี้มันคืออะไรอ่ะเห็นมีคนยืนอยู่ด้วยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดยืน AFK นะครับนี่เลยนะ จุดยืน AFK นะครับ โอเคก็ตามนี้เลยนะโอเคปะแล้วก็เดี๋ยวไปที่ร้านขายรถกันดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับก็จอดรถไปตรงนี้เลยนะครับไปเราไปดูกัน โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับ เปิดมาก็เป็นรถเริ่มต้นอ๋อเป็นรถโชว์นะครับ โมเดลมันยังไม่ขึ้นเลยนะฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นรถเริ่มต้นนะครับประมาณ 50,000 นะครับถ้าเป็นรถโชว์นี่นะครับ อ๋อเป็นรถมอสนะคุณผู้ชม โอเคก็จะมีหลายคันเลยนะรถมอไซค์นะครับรถแนวออฟโรดนะครับ35 โลนะครับ พวกรถสปอร์ตก็มีรถ SUV ก็มีนะครับก็ลองเลือกกันดู โอเคแล้วก็ต่อมานะครับแล้วก็เดี๋ยวไปที่สอนอกันคุณผู้ชมไป แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับมีระบบอันนี้ด้วยนะฮะเป็นระบบถุงห่อศพนั่นเองนะครับ ระบบถุงห่อศพนะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะต่อมานะครับก็จะมีเกาะล่าสัตว์ด้วยนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะนี่เกาะล่าสัตว์นะครับเป็นเกาะใหม่นะฮะ แล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับยังสามารถซื้อขายกันได้ด้วยนะครับพวก IC หรือไม่ก็ OOC นะครับได้ตามอิสระเลยนะฮะส่วนทางด้านซ้าย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกาลาดนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าสอนอแล้วนะครับนี่สอนอเซิร์ฟนี้ก็ตกแต่งประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคด้านหน้าก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดขายของนะครับก็คือเอาของมาขายตรงนี้ได้เลยนะนี่Economy นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ไอ้รูปแดงๆตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นจุดให้เล่นพนันนะครับนี่เป็นโต๊ะบาคาร่านะครับมีจำนวน2โต๊ะด้วยกันนะครับก็สามารถมาเสียเงินกันได้นะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าโรงพยาบาลแล้วนะครับนี่เลยโอ้โห รถสปอร์ตเท่ๆเพียบเลยว่ะคุณผู้ชมนะมีปอร์เช่ด้วยนะครับโอ้โหมี RX7 ด้วยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นคุณหมอนะครับ โอ้แฟชั่นนี่คือแบบพวกเขาจัดเต็มมากเลยนะฮะ โอเคปะแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่อื่นกันดีกว่านะฮะ แล้วก็ตรงจุดนี้นะครับนี่เป็นไงนะครับว้าวอันนี้มันคือจุดอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอทำการเข้าไปดูก่อนนะครับตรงนี้พี่คิดว่าน่าจะเป็นจุด process นะครับคือรวม process ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะตรงจุดเดียวนะฮะ แล้วก็พี่เห็นว่ามันมีโต๊ะ craft อยู่ด้วยนะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนว่ามันมีให้ craft อะไร นี่นะครับอันนี้เป็นโต๊ะแลกบัตรสะสมนะครับ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้เป็นแลกแฟชั่นนะฮะโอ้แฟชั่นก็ถือว่าเยอะแล้วก็จัดเต็มอยู่นะฮะ นี่ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับภายในเมืองตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับโอเคส่วนตรงนี้นะครับก็ตอนนี้มี AirDrop กำลังตกนะฮะนี่ AirDrop ตกตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็อู่ช่างเซิร์ฟนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับไปแล้วก็ไปสำรวจที่อู่ช่างกันไป let's go ตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างกันแล้วนะครับนี่นะฮะนี่อู่ช่างเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ โอเคแล้วก็จุดต่อมานะครับตรงนี้เป็นจุดอะไรอ่ะเดี๋ยวพี่ขอเดินเข้าไปดูก่อนนะครับอันนี้เป็นร้านค้าเชฟนะครับนี่น่าสนใจว่ะทำการขับรถไปดูแล้วกันนะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะครับนี่เลยนะก็คือว่าใครเป็นเชฟอาหารนะหรือว่าเป็นอาชีพหน่วยงานอาชีพเชฟเนี่ยก็มาดูตรงนี้ได้นะครับนี่นะครับโอเคไปแล้วก็เข้าดูกันครับประตูก็เข้าทางนี้เลยนะฮะ โอเคก็ทำการกดตัว E นะครับนี่ ก็จะมีของนะครับมาขายนะครับคล้ายๆแบบว่าเป็นตลาดโลกเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จุดต่อมานะครับโต๊ะ craft นะโต๊ะ craft หรือว่าจุดเลเบลนะครับก็อยู่ที่สนามบินทะเลทรายนะครับเราก็ไปที่นั่นกันไป ตอนนี้พี่ก็ขับรถนะครับมาถึงเลเบลเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มีโลโก้ด้วยนะฮะโอ้โหลูกหมีนะครับแล้วก็เขียนว่าเลเบล โอเคโต๊ะ craft ก็อยู่ทางด้านในเลยนะฮะนี่กด Shift H นะครับเพื่อทำการสไลด์ ดูโต๊ะไหนกันก่อนดีเนี่ยโต๊ะด้านซ้ายเลยกันนะครับนี่โต๊ะ craft อาวุธนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกบูปินนะครับ อาวุธเลเวล1เลเวล2เลเวล3นะครับแล้วก็มีเหรียญดวงซวยด้วยนะฮะ โอเคส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะ craft บัตร นี่บัตรขายยานะครับตาแก๊ง โอเคอุปกรณ์พิเศษนะครับกุญแจตู้เซฟถุงห่อศพนะครับ วิทยุถังดำน้ำนะครับประมาณนี้เลย โอเคนี่เป็นตู้เซฟใช่ไหมนี่นะครับตู้เซฟอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ส่วนงานผิดกฎหมายภายในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีจกปูนนะครับจกสายไฟแล้วก็ขายยานะครับส่วนงานถูกกฎหมายนะครับแล้วก็จะมีจับน้องกบนะครับให้อาหารน้องแพนด้านะครับแล้วก็ตกปลาแล้วก็ขุดเหมืองตัดไม้เก็บกุ้งล็อบสเตอร์นะครับตัดไม้ แล้วก็ตัดเหล็กนะครับเก็บเห็ดฆ่าวัวเก็บแตงโมเก็บกระหล่ำประมาณนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเก็บแตงโมแล้วนะครับนี่เลยตอนนี้แตงโมก็โผล่ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมนะฮะโอเคก็ทำการกดตัว E นะครับเพื่อทำการเก็บอันนี้ก็คือท่าทางในการเก็บนะวิเก็บเร็วมากๆเลยโอเคแล้วก็ได้แตงโมนะครับมา3อันนะครับเก็บได้สูงสุดประมาณ60ชิ้นโอเคก็ประมาณนี้เลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับเซิร์ฟแนว roleplay เซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับก็เป็นประเทศเปิดใหม่เลยนะครับระบบก็ประมาณนี้เลยนะก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับชอบมากๆเลยนะใครที่สนใจนะครับอยากเข้าเล่นเซิร์ฟนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนี้เลยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับไป ขอ whitelist นะครับได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเท่านั้นนะครับก็ฝากเซิร์ฟนี้ด้วยกัน โอเคครับหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับลืมกดไลค์กด Subscribe และก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดชมคลิปใหม่กันครับแล้วเราดูบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ
Now องมาคบกันดูไหมเหนื่อยใจเมื่อไรก็แค่พักแค่อยากจะเรียกเธอที่รักถ้าเธอไม่ว่าอะไรเราลองเป็นแฟนกันดูไหมให้ฉันคนนี้เป็นที่พักแค่อยาก